สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้ช่องเราก็ถึง หมื่น sub แล้วนะครับ พี่ก็เลยคิดว่าเอ้พี่อยากจะเข้าเกมนี้อ่ะเอออยากจะเข้าเกม Harvest Town นะทุกคนนะมาดูว่าตั้งแต่เราเล่นมาตอนนี้ Harvest Town อัปเดตอะไรไปบ้างนะครับ ทุกคนครับหนึ่งก็คือเพิ่มสัตว์เลี้ยงพิเศษตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงเวทมนต์ที่อ่า เป็นบ้านตรงนี้นะทุกคนนะเออเรามีรีวิวครับเข้าไปมีผู้ชายตัวใหญ่ๆอยู่คนหนึ่งนะทุกคนนะที่มีไก่เวทมนต์ก็จะออกไข่ให้เราทุกๆชั่วโมง แล้วก็จะมีของมีของมาให้แลกอะไรประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้คือหนึ่งจุดเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่อัปเดตก็จะประมาณแบบนี้ทุกคนมีของเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งใหม่ก็ บางทีก็จะให้เป็นโรงปลูกผักมาแบบนี้นะครับ เออก็พื้นที่ก็เต็ม เออครับพื้นที่เต็มเขาก็ให้เป็นแบบพื้นที่พิเศษมานะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็แบบถ้าใครเล่นกิจกรรมเติมเติมหน่อยอะไรเงี้ยก็จะมีพื้นที่พิเศษอะไรประมาณแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ เนี่ยเข้ามาก็จะมีแบบพื้นที่ที่เพื่อนเข้าไม่ได้นะ เออเพื่อนเข้าไม่ได้ เออแต่ว่า เราก็ยังพอใช้สอยงานได้นะครับ เออก็จะมีของตกแต่งสวยๆงามๆเพิ่มขึ้นมามากมายนะครับ แล้วก็จะมีระบบตรงนี้นะครับ ทุกคนครับก็คือถ้าเรามีเป็นเซตนะครับ ทุกคนครับเออเวลาเรากดไปที่มือถือเราเนี่ย เปิดมือถือขึ้นมานะครับ ทุกคนครับ อ่ามีระบบกิลนะทุกคนนะตอนนี้มีระบบกิลด้วยนะครับ อย่าลืมว่าอ่า ใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะเออถ้ามีกิลอยู่นะครับ อย่าลืมมาเข้ากิลนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เขามีระบบกิลแล้วก็เนี่ยเราก็ช่วยกิลอ่าส่งออเดอร์นะครับ ทุกคนครับมันก็จะแข่งขันกันทุกคนว่ากิลไหนจะได้อันดับที่หนึ่งที่สองนะครับเออกิลที่ได้อันดับที่หนึ่งก็จะได้ของรางวัลเยอะหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนครับอืมแล้วก็ถ้ากิลไหนผ่านเนี่ยแม้ก็จะได้ของรางวัลพวกอุปกรณ์ก่อสร้างมาเยอะแยะมากนะครับ ทุกคนครับเนี่ยเออของเราเป็นรูปปลาวาฬอยู่ที่ สองพัน กว่าแต้มนะทุกคนนะโอ้โหอยู่อันดับเก้าเลยนะครับเนี่ยถ้ามีคนเล่นนะทุกคนนะแล้วก็จะได้ของรางวัลพวกนี้อีกเนี่ยเห็นไหมเออก็อย่าลืมนะครับมากดรับด้วยนะครับสำหรับใครที่อยู่ในระบบคิวนะทุกคนนะ การอ่าจ้างของนะครับเออจ้างคนนะครับ ทุกคนครับมาเอานั่นเอานี่ก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนนะเออยังจ้างได้เหมือนเดิมนะครับมีแบบ Final Product บวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะทุกคนนะอืม อ๋อเอามือถือเปิดที่กระเป๋าโอเคอ่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือระบบ แต่งตัวนะครับ เราสามารถเรียกได้เลือกได้ว่าเราจะให้ตัวเราแต่งตัวเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยของพี่แต่งไปแล้วทำไมมันกลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ ทุกคนครับนี่พี่พยายามใส่ของที่มีประโยชน์กับร่างกายเข้าไปครับ แต่ว่าเราสามารถมากด Appear ตรงนี้ก็ได้ครับ ทุกคนครับเนี่ยให้มันแสดงเป็นเซตนี้นะเซตยูนิคอร์นแบบนี้ครับทุกคนครับ อืม แล้วก็มีระบบเซตด้วยนะก็คืออ่าเรามีของเฟอร์นิเจอร์นะครับในการตกแต่งบ้านแต่ละเซตครับยิ่งมีเยอะนะทุกคนนะก็จะยิ่งได้ buff ครับอย่างเงี้ยพี่มีหลายชิ้นนะทุกคนนะก็จะได้ buff นี่ครับ crit rate บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับทุกคนครับเออก็จะมี buff ให้นะทุกคนนะในแต่ละเซตนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกมมันเพิ่มเติมมานะตั้งแต่อ่า ผ่านมานานเนิ่นนานเออส่วนเนื้อเรื่องอะไรก็ยังเท่าเดิมนะครับยังไม่มีอะไรเลยนะครับอ่า จะมีของเนี่ยไม่รู้ว่าของแจกอะไรมานักหนาครับทุกคนครับเป็นใบเหมือนคูปองทำกิจกรรมอะไรสักอย่างแต่ว่าพี่ก็ไม่เคยเล่นเลยนะไม่รู้ว่าไปใช้ยังไงนะครับ อ่ะ มีน้องเทโดคุงครับเออเมื่อพี่เรียกหนูว่าเทโดคุงเพราะในเกมหนูชื่อทีโนะคุง <laughs> อ๋ออ่านว่าทีโนะคุงโอ้ขออภัยขออภัยเอาเรามาดูคนที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ครับทุกคนครับว่าตกแต่งบ้านไปสวยงามขนาดไหนนะทุกคนนะเออในเมื่อเราไม่ค่อยได้เล่นเลยพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยเพราะว่าเกมมัน มันไม่ได้อัปเดตอ่ะเออมันไม่มีอะไรใหม่ที่น่าสนใจแล้ว พี่ก็เลยเล่นแต่เกมอื่นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นพายุฝนด้วยพี่ก็ อ่าเน็ตพี่ไม่แรงอ่ะเออแบตพี่ก็ไม่ค่อยมีพี่ก็เล่นเกมไม่ค่อยได้ครับ เออสังเกตนะครับทุกคนครับ บ้านของน้องทีโนคุงครับทุกคนครับเข้าไม่ได้ครับมีแท่นไม้ขวางบ้านอยู่แสดงว่าไม่ได้เล่นหรือไงเนี่ยเออนี่ทุกคนเออแปลงผักก็จะมีโสมขึ้นครับทุกคนครับโสมมันขึ้นอยู่ในแปลงผักแล้วทุกคนนะมาดูของตกแต่งครับนี่ของตกแต่งเซตงานแต่งของเขานี่อันนี้คือเซตพวกนี้ที่ได้จากการไปจีบอ่า จีบ เอ บี ซี นะครับไปออกเดทแล้วก็จะได้มานะทุกคนนะพวกเซตเหมือนเวทีงานแต่งพวกนี้นะครับแต่ว่าดอกไม้นี่ได้มาจากกิจกรรมนะทุกคนนะเออเอามาปลูกพอมันโตก็มาตกแต่งบ้านได้ครับนี่เขาก็จะมีเซตปะกลงปะการังนะทุกคนนะนี่มีมี มีอะไรเนี่ยแมวน้อยเออเหมือนแมวครับทุกคนครับเหมือนแมวสล็อตอะไรสักอย่างนะทุกคนนะเออน่ารักดีเห็นไหมทุกคน ก็จะมีของตกแต่งสวยงามมาเยอะแยะนะครับช่วงที่เป็นช่วงกิจกรรมนะครับเออ ก็ตอนนี้เกมนี้ก็จะอัปเดตประมาณนี้ไปก่อนนะทุกคนนะเน้นเป็นของกิจกรรมตกแต่งสวยงามนะครับทุกคนครับ เออ ก็ได้ข่าวว่าจะมีอัปเดตใหญ่อยู่ทุกคนเออแต่ว่าถ้าไม่ปีนี้ก็ปีหน้าปลายปีนะทุกคนนะแต่ว่าไม่เร็วไม่เร็วเออรอๆกันไปนะครับสำหรับแฟนเกมนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูประมาณนี้นะครับเออปกติจะมีน้องแท็กซี่ ที่ออนไลน์อยู่ด้วยแต่ว่าช่วงนี้สงสัยไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะทุกคนนะอ่ะ ทีโนะทีโนะนะครับเขาบอกว่าชื่อทีโนะทีโนะ เออ เราจะจำไว้นะทุกคนนะเราเขาชื่อทีโนะนะครับ น้องแทมมี่นั่นเองโอ้ เขาชื่อจริงคือบ้านของน้องแทมมี่นั่นเองครับทุกคนครับทำไมไม่ตั้งชื่อว่าแทมมี่ไปเลยเนาะ <laughs> เออตั้งชื่อว่าทีโนะนะครับทุกคนครับโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกด save ด้วยนะนี่ก็แบบมีปรับปรุงหน้าตานะครับทุกคนครับเออมีปรับปรุงหน้าตาแล้วไม่รู้ว่านี่มันคือ cloud save ใช่ไหมโอเคครับเอ้ย cloud save เร็วมากอะกดปุ๊บติดปั๊บเลยอะ อืม